ต่อมา พอเรียนหนังสือจบชั้นประถมหก ที่โรงเรียนบ้านชัยมงคลแล้ว จึงได้ไปสมัครเรียนอยู่ที่โรงเรียนหนองสนพิทยาคม คือชั้นม หนึ่ง ที่บ้านหนองสน อำเภอนาทม จังหวัดนครพนม เรียนหนังสือสมัยนั้นอาตมาภาพ ข้าพเจ้านั้นเป็นคนยากจน หนังสือก็เอาหนังสือเก่ามาเรียนไม่มีเงินซื้อ ย่ามก็ใช้ย่ามเก่าๆของพี่ชายขาดแล้วขาดอีกชุนแล้วชุนอีกไปเรียน รองเท้าผ้าใบก็ไม่ได้ใส่ใส่แต่รองเท้าแตะไปเรียน บางวันก็เดินบ้าง บางวันก็ขี่รถโดยสารโบกรถขายถ่านไปมั่ง ตามอัตภาพที่จะเป็นไป ไปโรงเรียนก็ต้องห่อข้าวกับเกลือมั่ง แจ่วมั่งหรือปลาร้าสับ บางวันก็ต้องไปหาผักลวกผักนึ่งผัก ไปกินที่โรงเรียนทุกวัน บางวันก็ไม่ได้กินต้องไปอาศัยกินกับเพื่อนที่เขาเรียกถ้าเขาไม่เรียกก็ไม่ได้กิน อยากกินอะไรก็ไม่ค่อยได้กิน เนื่องจากไม่ค่อยจะมีเงินไปโรงเรียนก็ไม่มี เห็นเพื่อนกินอะไรก็ยืนกลืนน้ำลายอยู่ บางวันก็ไปกินน้ำประปามั่ง น้ำก๊อกมั่งประทังความหิว เรียนหนังสืออยู่ได้ สองปี ทีนี้ โรงเรียนเขามีทุนการศึกษาให้สำหรับนักเรียนดี ยากจน มีความประพฤติดี ข้าพเจ้าจึงได้รับทุนการศึกษา ปีนั้นเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท เขาให้ครั้งละ ห้าพัน บาท คือทุนยูนิลิเวอร์ของ คุณทักษิณ ชินวัตร สมัยนั้น สองพันห้าร้อย สี่สิบ จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสาม นี่แหละ เมื่อเรียนจบ ก่อนจะจบ ก็ได้เกิดอาการป่วย แขนขาอ่อนแรง คือป่วยเป็นโรคไข้รากสาด อีก กินข้าวไม่ได้ ดื่มน้ำก็อาเจียน กินข้าวก็อาเจียน แขนขาอ่อนแรง นอนอยู่คนเดียวในบ้าน บ้านเก่าของโยมแม่ ตอนนั้นโยมแม่ทิ้งบ้านเก่าไปอาศัยอยู่กับสามีใหม่ของท่าน อาตมาจึงได้ อยู่ผู้อาศัยผู้เดียว กินข้าวผู้เดียวนอนผู้เดียว ตอนนั้นอายุ สิบห้าสิบหก ปีแล้วแหละ นึ่งข้าวกิน หาปูหาปลามั่ง ประทังชีวิตไปวันๆ พอได้ไปเรียนหนังสือ ได้ทุนการศึกษาจนกระทั่งจบม สาม จะไปสอบก็ไม่ได้ เพราะอาการป่วย ป่วยอยู่เป็นเดือน แขนขาไม่ค่อยจะมีแรงเดินไปก็ล้ม เดินไปก็ล้ม ป่วยก็ไม่มีใครจะมาดูแล จึงได้เสียใจร้องไห้คนเดียว วาสนาเรานี่มันอาภัพ อับโชค เกิดมาก็เป็นคนขี้โรค ป่วยอยู่ตลอด เมื่อป่วยก็อยู่คนเดียว มารดาก็ไม่สนใจ นอนร้องไห้อยู่คนเดียวอยู่เป็นเดือน เมื่อวัน ต่อมา คุณแม่จำปา และคุณแม่บุญได้สงสาร จึงได้นึ่งข้าวใส่กระติบมาให้พร้อมกับปลา ย่างสองตัว อาตมาก็กินไปร้องไห้ไปด้วยความซึ้งใจ เขาไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่พี่น้อง แต่เขาก็ยังมีน้ำใจนำข้าว อาหารมาให้เรากิน พอได้ประทังชีวิต เนื่องจากป่วยลุกไม่ได้ คุณโยมแม่จำปา ก็ได้นำเรื่องของข้าพเจ้า ไปบอกแก่โยมแม่พวง โยมแม่ก็ได้มาดูแค่วันเดียว หลังจากนั้นก็ไม่มาดูอีก จนกระทั่ง ต้องฝากเพื่อนไปเขียนจดหมายลาว่า ข้าพเจ้าป่วยหนักไม่สามารถไปเรียนหนังสือได้ จึงได้ทำการ ไม่ได้ไปสอบกับเพื่อนเขา อยู่เดือนหนึ่ง พออาการดีขึ้น ค่อยเดินได้ ต้องให้เขาพยุง ขึ้นรถได้ ไปเรียนหนังสือที่ โรงเรียนและได้ทำการสอบจบมสาม หลังจากเรียนจบมสามที่โรงเรียนหนองสนพิทยาคมแล้ว ก็ได้ไปละสมัครเรียน ที่วิทยาลัยการอาชีพ อำเภอเซกาจังหวัดหนองคายสมัยนั้น ไปแล้วเรียนอยู่ได้ครึ่งปีก็ป่วยอีก แขนขาอ่อนแรงไม่มีแรงอาเจียนกินข้าวไม่ได้อีก ดื่มน้ำไม่ได้อีก ป่วย จนต้องอาการร่างกายผ่ายผอมน้ำหนักลด เพื่อนมาเยี่ยม จึงได้พาข้าพเจ้า ไปที่โรงพยาบาลกับครู พาไปที่โรงพยาบาลอำเภอเซกา จังหวัดหนองคายสมัยนั้น ได้ไปนอนให้น้ำเกลือและ ฉีดยาอยู่เป็นหนึ่งอาทิตย์ จึงค่อยอาการทุเลาดีขึ้น หายขึ้น แต่ก็เสียใจอยู่ว่าเรานิวาสนามันอาภัพ เกิดมาก็ป่วยตั้งแต่เด็กจนโตจนเป็นหนุ่มก็ยังป่วย จนหมดกำลังใจ ที่จะเรียนหนังสือ พอออกมาก็ต้องไม่มีสิทธิ์สอบ เพราะส่งงาน ส่งของ เรียนไม่ทัน จึงได้ ลาครู ออก มาอยู่บ้าน ขอลาออกจากการศึกษาและเรียนวิทยาลัยการอาชีพ เพราะเรียนไม่จบ เพราะอาการป่วย จึงหมดกำลังใจที่จะศึกษาต่อ กลับมาอยู่บ้าน แต่ก่อนที่จะกลับมานั้น โรงเรียนได้นิมนต์พระมาเทศน์ และได้นำพระพุทธรูปให้มายก อาตมาก็ได้ไปเสี่ยงทายอธิษฐานว่า หากมีบุญวาสนาพอจะได้บวชในพระบวรพุทธศาสนาแล้ว ก็ขอให้ยก พระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นด้วยเถิด อันว่าพระพุทธรูปองค์นี้ คณะครูอาจารย์เล่าว่า ใครที่อธิษฐานแล้วพรจะสมหวังสามารถยกขึ้นได้ ส่วนใครที่ไม่สมหวังก็ยกไม่ขึ้น อาตมาก็ได้ไปเรียงคิวไปยกกับเขา อธิษฐานว่าหากจะได้บวชเณรหรือได้บวชพระในสมัยหน้า ก็ขอให้ยกขึ้นได้ด้วยเถิด จึงได้อธิษฐานเสร็จพนมมือใส่ศีรษะ แล้วก็ยกขึ้นได้ เมื่อนั้นจึงเกิดความปิติเอิบอิ่มใจ เพราะตอนนั้นป่วยร่างกายไม่ค่อยจะมีแรง ไปไหนมาไหนเพื่อนก็ต้องพยุง อย่างเช่นไปเรียนหนังสือเพื่อนก็ต้องต้องพยุง ก็ไม่ได้ ต้องให้เพื่อนพยุงซ้ายขวา เพื่อจะพาไปสอบไปเรียนหนังสือ เมื่อยกพระพุทธรูปได้แล้ว จึงลาครูและเพื่อนขอลาออกจากการเรียนหนังสือ กลับมาอยู่บ้านชัยมงคล เพื่อทำการรักษาโรคให้หายเป็นปกติ เมื่ออาการค่อยดีขึ้นดีขึ้นอยู่ปีหนึ่ง จึงได้ลาโยมมารดาออกไปขอบวชเป็นสามเณรกับพระอาจารย์แดงโกสโลที่บ้านพลทอง ตำบลพลทอง อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม ออกบวช ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พรรษาแรก ไปบวชกับพระอาจารย์แดงโกสโล โดยท่านพาไปบรรพชา บวชเป็นสามเณรกับหลวงปู่มั่นถาวโร ที่บ้านดอนมะยม ตำบลโพนทอง อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม ได้บวชเสร็จแล้ว ท่านบอกว่าให้เนเณรตานี้เจริญกรรมฐานภาวนา อย่านอน อย่าเล่น อย่ากินอย่างเดียว สมัยนั้นอาตมาก็ยังไม่รู้จักหรอกว่าการภาวนาเป็นเช่นไร ท่านบอกให้ภาวนาพุทโธก็ภาวนาไปเรื่อยๆ จึงได้เริ่มหัดภาวนาครั้งแรก เดินไปขวาพุทซ้ายโธขวาพุทซ้ายโธอยู่อย่างนั้น พอพอตกกลางคืนก็นั่งสวดมนต์ทำวัดเสร็จก็นั่งกรรมฐานภาวนาไปอย่างนั้นแหละ นั่งไปไม่นานก็เจ็บเกิดอาการเจ็บป่วยปวดร่างกายทุรนทุรายนั่งไม่ค่อยจะได้นานนัก นั่งทีไรก็ปวดแข้งปวดขาเกิดอาการเหน็บชามั่ง ร้อนเหงื่อออกตามร่างกายเพราะทุกขเวทนามันเผา ทุกวันศีลวันพระ ท่านพระอาจารย์จะแสดงธรรมะให้ฟังทุกวัน เณรหรือข้าพเจ้านั้น ก็จะทำการปูอาสนะ นั่งรอท่านในศาลาน้ำขบน้ำฉันน้ำล้างมือกระโถนมั่ง อุปถากท่านมั่ง ท่านบอกว่าจะเดินจะนั่งจะกินจะนอนก็ขอให้กำหนดพุทโธไปเรื่อย ก็เลยนอกตัดสินใจลองนั่งดู หนึ่ง หนึ่งวันกับหนึ่งคืน แต่ปรากฏว่า ทุกขเวทนามันแผดมันเผา ร้อนไปตามตัวกระทั่งร้องไห้ ขาเดินไม่ได้อยู่สามวัน พอไปหาท่านพระอาจารย์แดงไปถาม ท่านก็ด่าดุเอาอีก ว่าเรามันโง่ จะตายก็ตายเถอะ โง่นัก เมื่อเราได้ยินอย่างนั้นเราก็ร้องไห้เสียใจเพราะท่านพระอาจารย์แทนที่จะปลอบใจกับด่าว่าอย่างนั้น ทำให้หมดกำลังใจที่จะภาวนา แต่ก็ไปอ่านหนังสือประวัติครูบาอาจารย์ สายหลวงปู่มั่นนี่แหละ จึงได้มีกำลังใจมากำหนดจิตภาวนาต่อ เดินกลางวันเดินยืนนั่งเดินยืนนั่งอยู่ประมาณ สามสี่ เดือนนี่แหละ วันหนึ่ง ตัดสินใจว่า อ่ะ วันนี้ลองนั่งผ่านทุกขเวทนาดูมั่ง ถ้าทุกขเวทนาไม่ดับก็ให้มันตายไปเสีย ปรากฏว่าจิตรวมครั้งแรก จิตรวม สมัยนั้นนั่งได้ประมาณตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงประมาณสี่ทุ่ม เกิดอาการเหน็บชาตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาหาแข้งหาลำตัว แล้วเกิดอาการร้อนขาเดินไม่ได้ปวดทุรนทุรายเหงื่อออก ตามร่างกายชุ่มเหมือนคนอาบน้ำ ปวดตามร่างกายเหมือนนั่งอยู่บนกองไฟกองไฟนี่แหละ น้ำตาน้ำมูกน้ำหูน้ำตาไหลเต็มไปหมด แต่ก็ไม่ยอมถอยกัดฟันนั่งอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งถึงเวลาหกทุ่ม ทุกขเวทนาที่แผดเผาอยู่ตั้งแต่ตอนสามทุ่มนั้น ได้ค่อยๆอ่อนกำลังลง อาการเหน็บชาตามแข้งขาปวดแสบปวดร้อน ตามร่างกายนั้น ค่อยๆสงบเงียบลง เกิดอาการเย็นไปทั่วร่างกายขั้นแรกค่อยๆเย็นเข้าเย็นเข้าเย็นเข้า ที่ทุกขเวทนามันดับ ก็มีอาการชุ่มชื่นขึ้นนั่งตัวตรงได้ หายใจโล่งโปร่งสบาย เมื่อนั่งได้ไม่นั่งได้ประมาณหกทุ่มกว่านั้น จิตของข้าพเจ้า ก็ค่อยสงบเงียบลงหดเข้ามาอยู่ท่ามกลางกายแล้ว เกิดอาการดิ่งวูบ เหมือนตกเหวชั่วขณะ จิตนั้นดิ่งวูบอยู่แต่ไม่ปรากฏว่าจะตกใจอะไรก็ท่านให้กำหนดจิต พุทโธเฉยอยู่เฉยอยู่ เกิดอาการปิติขนลุกขนพอง เมื่อจิตดิ่งลง เหมือนจะสงบชั่วขณะหนึ่ง จิตจึงได้ถอนออกมาเกิดความสุข เอิบอิ่มทั่วร่างกายเกิดปิติอันนั้นเรียกว่าปิติมีความสุข จิตจึงได้ถอนออกมาเกิดการมีอาการยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ทั้งวันทั้งคืนยิ้มคนเดียว ไม่สนใจใคร สมัยนั้นเป็นสามเณร มีความสุขอยู่เช่นนั้นก็ไม่ได้ไปเล่าให้ใครฟัง ทุกวันทำวัดเสร็จก็จะทำการเดินจงกรมนั่งสมาธิกรรมฐานภาวนาอยู่คนเดียวในกุฏิ เมื่อถึงเวลาจะออกมานั่งมาฉันมาขบฉันหรือทำกิจวัตรตามวันปกติ ก็จะเข้าทางจงกรมนั่งสมาธิภาวนากำหนดจิตพุทโธอยู่ล่ำไป เพราะว่ามีความสุข ไม่ว่าจะเป็นการนั่งการนอนการยืนการเดินการขับการถ่ายกริยาต่างๆ ทุกอิริยาบถนั้น จิตของข้าพเจ้าได้ภาวนาพุทโธเอง โดยไม่ต้องบังคับคือจิตมันเป็นอัตโนมัติ ต่อมาได้สามวันขณะที่นั่งสวดมนต์ทำวัดเสร็จ ประมาณหนึ่งทุ่ม ก็ได้กำหนดจิตภาวนาพุทโธเป็นอารมณ์เหมือนเดิม นั่งกำหนดจิตพุทโธอยู่ได้ประมาณสามชั่วโมง จิตก็รวมเป็นสมาธิทีนี้ เมื่อจิตค่อยๆหดตัวเข้ามาแล้ว เหมือนอาการจะตกลงสู่เหว หรือภวังค์ในขณะนั้น ดิ่งวูบวูบวูบลงไป ข้าพเจ้าได้กำหนดจิตพุทโธเป็นอารมณ์ไม่ได้มีอาการตกใจหรือตกประมา เพราะว่าถ้าเกิดตกใจหรือประมานั้นจิตจะถอน จึงได้กำหนดจิตเฉยอยู่พุทโธพุทโธบริกรรมเป็นอารมณ์ไปเรื่อยๆ เมื่อกำหนดได้ไปนัก จิตก็ลงถึงฐานคือตกลงจากที่สูงวูบดิ่งลงมานิ่งอยู่ ปรากฏเกิดแสงสว่างไสวในกาย เกิดเป็นบุพนิมิตให้เห็นแสงสว่างพุ่งออกจากหน้าผาก นี่คือจิตรวมเพราะว่าข้าพเจ้านั้นมักจะกำหนดจิตอยู่ที่ลมหายใจและเพ่งจิตอยู่ที่หน้าผากทำให้เกิดแสงสว่างไสวไปทั่วกุฏิยิ่งวันนั้นจิตก็ยิ่งเอิบอิ่มเป็นการใหญ่ จิตรวมไม่รู้ประมาณกี่ชั่วโมงตั้งแต่สามทุ่มจนกระทั่งตีสอง จิตจึงได้ถอนออกจากสมาธิ เกิดความเอิบอิ่มสว่างไสวเมื่อจะจะทำอะไรก็เป็นสุข เป็นสุขไม่สนใจกับใคร สมัยนั้น เมื่อเกิดความเกิดปิติ จิตเป็นอารมณ์อันเดียว ตั้งแต่เป็นสามเณรคือจิตรวมเป็นสมาธิ แต่ก็ได้สงสัยอยู่บ้าง ไม่ว่ามันเป็นสมาธิระดับใด จึงได้ไปทำการถามพระอาจารย์แดงโคสโรว่า พระอาจารย์ครับครับ จิตของผมเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มันเป็นอาการของอะไรครับ ตอนนั้นยังยังไม่รู้ว่านี่คือขั้นขณิกะสมาธิหรืออัปปมาณสมาธิ จึงได้ไปถามท่านกลับบอกว่าเป็นกิเลส เมื่อถามไปเช่นนั้นท่านบอกว่าเป็นกิเลส อาตมาจึงทิ้ง ทิ้งอาการภาวนาอย่างนั้นเป็นอารมณ์ กลับมาปล่อยเลิกทำการภาวนาทำกิจวัตรไปต่างๆ เพราะท่านว่าเป็นกิเลส ด้วยความเป็นเด็กไม่เคยเจริญกรรมฐานภาวนาจึงเชื่อท่าน ทำให้จิตเสื่อม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อจิตเสื่อม จากสมาธิ ปรากฏว่าจะนั่งก็ทุกข์ จะนอนก็ทุกข์ กินก็ทุกข์ อยู่ไม่ได้ เหมือนคนได้สมบัติแล้วมัน มัน มันหายไปจากใจ เกิดความทุรนทุรายอยากจะได้ อยากจะให้จิต กลับมาสว่างไสว คิดยังไงก็เป็นสุขเหมือนเดิม เป็นอารมณ์อันเดียวนั้น แต่มันไม่เป็นเหมือนดังเดิม เพราะว่าจิตนั้น ไปจดจ่ออยู่กับอารมณ์ดังเดิม มันเรียกว่าอุปาทาน สมัยนั้น ข้าพเจ้าจึงหมดกำลังใจ ที่จะบวช จะทำยังไงก็ไม่ได้ ไปหาพระอาจารย์ก็ด่า ทำให้ร้องไห้ หมดกำลังใจ ปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จึงได้อธิษฐานว่า ถ้าจิตไม่รวมอีก ข้าพเจ้าจะขอลาสิกขา เพื่อไปทำงาน สร้างบ้านช่วยมารดา ที่บ้าน เมื่อวันนั้น คิดเสร็จอธิษฐานกับพระพุทธรูปแล้ว พระเพชรปริปุณโญได้ทำการสรงน้ำพระพุทธรูป แล้วก็ทำความสะอาดพระ ข้าพเจ้าก็ได้ไปช่วยท่าน เมื่อช่วยเสร็จแล้ว จึงได้ทำการกราบพระประธาน อธิษฐานว่า หากแม้นตัวข้าพเจ้านี้มีบุญวาสนาพอจักได้กลับมาบวชอีก ได้เป็นร่มโพร่มไทรในพระบวรพุทธศาสนาแล้ว ก็ขอให้ได้กลับมาบวชอีก และขอให้จิตที่เสื่อมกลับมาเป็นสมาธิเหมือนเดิมด้วยเถิด <coughs> การเล่าครั้งนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อน ลำดับต่อไปค่อยนำมาเล่าต่อ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้